พี่น้องเอ้ย สิกินแกงหน่อไม้แต่ละเทื่ออยู่อังกฤษเนาะพี่น้องเอ้ยมันบ่แม่นง่ายๆคือบ้านเฮาต้องเป็นแบบนี้เพราะมีหน่อไม้สดถ้ามีก็แพงเกินนะจ๊ะเนาะ ผักอีตูสดๆนี่บ่ค่อยได้มีนะคะ ตอนนี้หน้าร้อนเขาปลูกผักอีตูขึ้นหมู่จากสกอตแลนด์ส่งมาให้พุ่นเด้อพี่น้องเด้อพุ่น เห็ด กล่องละประมาณร้อยหนึ่งประมาณโดยประมาณเห็ดป่าเนาะอันนี้เห็ดนี่จังถูกจ้ะเอามาใส่ร่วมกันเอาใส่ตัวนี้เด้อ แทนยานางจ้ะพี่น้อง ผักโขมฝรั่งจ้า ใบแบบนี้เด้อจ้าพี่น้องแล้วก็ยองคือยานางบ้านเฮานี่แหละจ้ายองไปเลย เพราะว่าไส้บ่มีอันนั้นบ่มีเครื่องปั่นถ้าผู้ใดเพิ่นมีเครื่องปั่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ปั่นเอาจ้าเครื่องปั่นอีฉันมันตายแล้วเดสมอลเล่นี่เห็นบ่แล้วก็สิแกงสู้กินเห็นบ่เขียวดีปานหยังจ้า เขียวเขียวเบิ่ง หุ่นยองข้าวเดียวได้ยานางฝรั่งจ้า